สวัสดีค่ะทุกคนเราMiYuเอง วันนี้เราจะมาทำ vlog ที่เราไปดู Gundam Seed Freedom เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมานะคะ ก็ต้องมาย้อนกันก่อนเลยว่าที่เราบ้าขนาดเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เราเป็นโอตาคุเนาะเรา crazy เรื่อง Gundam Seed เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วละ แล้วผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ยก็มีข่าวว่าเขาจะทำเป็น Gundam Seed The Movie ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนนะคะ ติ่งที่รักเรื่องนี้มากๆอย่างเราก็ตั้งใจทันทีเลยว่าจะบินไปดูที่ญี่ปุ่น ทั้งๆที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลยค่ะ และถ้าถามว่าเรารักเรื่องนี้แค่ไหนดูของสะสมของเรานะคะ เริ่มต้นออกเดินทางได้ พาอาสึคางะลูกรักไป mission แรกเซเว่น Complete พาไปดู ad Gundam Seed Freedom ที่สถานีอากิฮาบาระค่ะ ซึ่งความตั้งใจของทริปนี้นะคะก็คือ ห้า วันเต็มๆ เราจะไปตามเก็บทุกอีเวนต์ของ Gundam Seed Freedom และเก็บกู๊ดทุกๆอย่างของอาซันกับคังาริที่เขาจะมีขายในที่นี่นะคะ ซึ่งเราก็คาดหวังนะคะว่าเราจะต้องเก็บได้ครบทุกๆอย่างที่เราต้องการแน่นอน เริ่มด้วยอีเวนต์แรกนะคะ Gundam Seed Freedom The Experience นะคะ ซึ่งจะจัดอยู่ที่ตึกอาร์เรวันที่สถานีอากิฮาบาระนะคะ ทุกๆอย่างของกู๊ดที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบสุ่มหรือว่า random ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งความที่เราเป็นคนโชคดีอยู่แล้วเนี่ย เราก็สุ่มไม่ได้อาสึคางะเลย
ジラヤマトフリーダム行きます。
กว่าจะได้มาก็ต้องอาศัยไปแลกกับชาวบ้านเขามานะคะ นี่เราก็แอบไปถ่ายกับอาสลันมา อีเวนต์ถัดมาค่ะ เขาจะจัดเป็น Gundam Seed Freedom ที่ทามาชิสโตร์โตเกียวค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาที่ร้านบันไดนัมโก้เคนเกมนะคะ เพื่อที่จะมาจับลูกๆของเรานะคะ ซึ่งจับยากจับเย็นเหลือเกิน ซึ่งเราก็ได้มาจ้า ซึ่งของ Gundam Seed Freedom นะคะ ก็มีให้จับเยอะแยะมากมายก่ายกอง ซึ่งก็ไม่มีปัญญานะคะ ได้แค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง ต่อมานะคะ เขาไป collab กับ Contact Lens ค่ะ ซึ่งถามว่าเราซื้อไหมนะคะ
ซื้อ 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 ซื้อ
ต่อมามาที่ร้าน Animate Cafe Ikebukuro นะคะ ซึ่งการที่จะซื้อกูดที่นี่ได้เนี่ย มันต้องจองคิวมาก่อนค่ะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะ พอตอนจ่ายเงินเขาก็ไม่ให้เราจ่ายนะคะ โชคดีมากๆเลยที่ตรงนั้นเนี่ย มีคนญี่ปุ่นที่เป็นติ่งเหมือนเราเนี่ย เขาเรียกเรา โอ้เน่จัง โอเน่จัง แล้วเขาก็เอาใบจองของเขาที่เหลือมาให้เรา เราก็เลยซื้อได้ค่ะ ดีใจมาก ผลงานซื้อของวันแรกค่ะ บ้าแค่ไหนทำใจเธอดูได้ วันที่สองนะคะ เราก็มาที่ Diversity Tokyo Odaiba นั่นเองนะคะ มาเจอน้องยูนิคอร์น ซึ่งที่นี่นะคะ บนชั้นบนสุดเนี่ย จะมี Gundam Base Tokyo นะคะ อยู่ด้านบน
Diversity โตเกียว
ก็จะมีอีเวนต์ของ
มา
Gundam Seed Freedom เหมือนกัน พาลูกๆสุดที่รักมาเช่นเคยจ้า ขึ้นไปต่อด้านบนกันเลยที่ Gundam Base Tokyo Odaiba ค่ะ เราก็จัดของที่ระลึกเต็มๆมาทั้งเสื้ออาสลันคางาริ แล้วก็รองเท้าซาฟ ตังหมดเลยจ้า อีเวนต์ถัดมาเป็น Gundam Seed Freedom X กับราคูสปานะคะ กับออนเซ็นก็ไม่เว้นจ้า ซึ่งดิฉันก็มา แล้วก็มา random ด้วยคางาริกับชินนะคะ ไม่ได้อาสลันเย่ มากดตู้นะคะ ได้คางาริไปแล้ว ทีนี้อยากได้อาสลันบ้าง ดูซิว่าเราจะได้ไหมนะ อาสลัน มาถึงวันที่เรารอคอยนั่นก็คือวันที่เรามาดูหนังนั่นเองนะคะ เราก็มาดูวันแรกที่เข้าโรงเลยนะคะ เป็นรอบที่สองค่ะ ขอบคุณน้องสมายที่มาดูเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ โชคดีสุ่มได้อาสึคางะพอดีเลย ดูจบแล้วออกมากะว่าจะมาซื้อของที่ระลึก อาสลันคางาริหมดเกลี้ยงเลย ก็เลยมาได้ปลอบใจที่ร้านแอนิเมตแทนนะคะ เสียใจมาก อุตส่าห์บินมาไกลแต่แพ้แม่ญี่ปุ่นจ้า มาต่อวันที่สี่กันเลยนะคะ มาที่ Gundam Factory Yokohama นั่นเองนะคะ ก็มาดูคุณปู่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด นั่นเอง ก็แน่นอนพาลูกๆของเรามาด้วยนะคะ ที่นี่เนี่ยจะเปิดถึงเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีข่าวเนอะว่าจะย้ายไปที่ไหนค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาที่ Gundam Seed Freedom The Experience เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่สาขาโยโกฮาม่านะคะ ใช่แล้วค่ะเรามาทุกสาขาค่ะ ถ้าแนะนำนะ เพื่อนๆให้มาสาขานี้ดีกว่า ของเยอะมาก แล้วก็เช่นเดิมนะคะ ดิฉันก็มาแรนดอมอีกค่ะ
อือฮึ
キラヤマトフリーダムリトゥー
อีกอันนึงที่พลาดไม่ได้สำหรับที่นี่นะคะก็คือการทำลาเต้อาร์ตลาย character ที่เราชอบค่ะ ซึ่งก็จะเลือกได้สองแบบนะคะ เป็นเย็นก็ได้ เป็นร้อนก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าไม่อยากกินกาแฟเนาะอยากกินเป็นพวกน้ำโซดาหรือว่าเป็นพวกน้ำผลไม้นะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ จะซื้อเป็นแก้วแล้วก็จะแถมเป็นที่รองแก้วอะคริลิกนะคะ ซึ่งแน่นอนเป็นแบบสุ่มเหมือนกัน เราก็โชคดีมากๆอีกแล้วนะคะ ที่มีด้อมของเราอยู่แถวๆนั้นนะคะ เขาก็เห็นว่าเราไม่ได้คังอาริแล้วเห็นเราใส่เสื้อคังอาริมา เขาก็เอาคังอาริเนี่ยมาแลกกับของเรานะคะ ฟินสุดๆ ซึ่งเราก็ยังมีความพยายามนะคะ ไปหาของอาซันคังอาริที่โทโฮซีนีมาทุกสาขาค่ะ แต่ก็ไม่ได้นะคะ โซลเอาท์หมดทั้งหมดเลยค่ะ ตอนที่ไปเที่ยวที่อื่นนะ ไปที่หมู่บ้านชิราคาวะนะคะ เราก็ยังไปตามล่าหาของกันดั้มซีดที่เซเว่นตามต่างจังหวัดนะคะ ก่อนกลับก็ไป random ที่เซเว่นอีกทีนึงก็ตามนั้นนะคะ ด้วยความโชคดีของเราไม่ได้คังอาริจ้า ขณะจนวินาทีสุดท้ายที่สนามบินนาริตะ ก็ยังไปเจอเซเว่นแต่โชคดีเรา random ได้อาซันคังอาริจนได้จาก สี่สิบ สุ่ม
Oh no!
สำหรับเมืองไทยนะคะ จะเข้าฉายรอบพิเศษวันแรกวันที่สองกุมภาพันธ์หรือว่าวันศุกร์นี้นะคะ ใครไปวันที่สองกับวันที่สามก็อย่าลืมมาเจอกันได้จ้า